การ์ดจอมันทำไมไม่มีซีลอ่ะมันถูกเปิดแล้วเหรอ
ก็งงว่า
งง
การ์ดจอเขาทำกันอย่างนี้เหรอผลิตภัณฑ์เขาแบบบรรจุภัณฑ์กันอย่างนี้เหรอ <laughs> งง
อืมจริง
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับต้องกับพี่เต้นอีกแล้วนะคะ วันนี้เห็นของเยอะแยะเลยข้างหน้าข้างหลังทั้งหมดนี้เป็นของที่ได้มาจากงาน Commart
สีขาวสีขาวถูกต้อง Ryzen 7 9700X ใช่ 850X โอเคถูกต้องโปร22 16 2ถูกต้องเป๊ะถูกต้องสีขาวโอเคครบ
850
การ์ดจอ cooling
POWER SUPPLY
แล้วก็เคส
จะเป็นของ NZXT นะครับ
ตอนนี้ของทุกอย่างก็อยู่ในรถเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเคสของเรานะคะ
หมดไปทั้งหมดเท่านี้คือราคาให้เท่านี้ <laughs> ของแต่ละอย่างเนี่ยค่ะ เอาไว้ประกอบคอม gaming ใช่ไหม
ใช่เอาไว้เล่นเกม
ทำไมคอมเล่นเกมมันต้องแรงอ่ะ
เกมเดี๋ยวนี้ภาพมันสวยขึ้นมันก็เลยกินสเปคมากขึ้นก็เลยต้องใช้การ์ดจอและส่วนอื่นๆที่เร็วขึ้น
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคอมที่ราคาอาจจะไม่ถึงเท่านี้ก็เล่นได้นะทุกคนแต่ภาพอาจจะความสวยมันอาจจะไม่เท่ากันแค่นั้นเอง
จริงๆแล้วมันน่าจะขึ้นอยู่กับจอด้วยแหละถ้าเราใช้จอที่มันแบบ resolution ใหญ่ มันก็จะต้องการพลังประมวลผลที่สูงขึ้นถ้าเล่นกับจอ Full HD มันก็จะไม่ต้องใช้สเปคสูงมากมายแต่ของพี่เต้นมันเป็นจอ 4K ไง
จอใหญ่จอทีวีอะทุกคนเอาคอมอะมาต่อเข้าจอทีวีอีกทีนึง
ใช่เป็นทีวี gaming 4K 120 fps อะไรเงี้ย
ทีนี้คลิปนี้นะคะต้องก็อยากจะมาถามพี่เต้นว่าแต่ละอย่างเนี่ยทำไมถึงจะต้องเลือกชิ้นนี้ทำไม CPU ต้องเลือกรุ่นนี้ทำไม MAINBOARD ต้องเลือกรุ่นนี้ทั้งๆที่ในท้องตลาดมันมีเยอะแยะมากมายเลยเผื่อใครแบบอยากได้เป็น guideline อาจจะไปพิจารณาตัดสินใจซื้อตามกันที่ชิ้นแรกนี้มันคืออะไรอะพี่เต้น
อันนี้ CPU ของ AMD Ryzen 7 9700X
แล้วทำไมถึงต้องเลือกเป็นตัวนี้อะคะแบบว่ามันก็มีตั้งหลายตัวใช่ปะ
ใช่ใช่คือด้วยความที่ประกอบเป็นถ้าเป็นจอ 4K CPU อาจจะส่งผลไม่มากเท่า Full HD จริงๆหลักๆจะอยู่ที่การ์ดจอแต่ว่า CPU อ่ะมันก็สำคัญระดับหนึ่งซึ่งถ้าเอา CPU ที่แรงระดับหนึ่งมาเล่นกับการ์ดจอ High End อ่ะมันก็จะมีอยู่ไม่กี่ตัวเนาะถ้าเป็น Intel ก็จะเป็นตระกูล i7 i7 14 Gen 14 700อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็น AMD ช่วงเนี้ยที่มาแรงแบบมาแรงแซงทางโค้งเป็นตัวท็อปของการเล่นเกมก็จะเป็นพวกRyzen 7 9800 X3D ที่
9800
ใช่แต่พวกนั้นนะเขาจะเน้น cache
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือที่จัดเก็บข้อมูลเล็กๆที่เร็วมากๆของ CPU แต่ว่ามันแพง
อ่า อืม ซึ่ง เอามาให้กว่านี้เหรอ
แพงกว่านี้เยอะ ก็
เยอะเลยเหรอ
เอาราคาใน Commart แล้วกันเนาะอันเนี้ยราคาใน Commart อยู่ที่11,900 บาท แต่ถ้าตัวนั้นจะอยู่ที่18,000กว่าบาท
อืม
ก็แพงกว่านี้ประมาณ7,000อ่ะประมาณนะประมาณแล้วกันแพงกว่านี้ประมาณ 7,000แล้วด้วยความที่
อืม เอาเวอร์
CPU มันส่งผลน้อยมากสำหรับคนที่เล่นในจอ 4K ก็เลยคิดว่าตัวเนี้ยพอแล้ว อีกคำถามหนึ่งคือทำไมถึงไม่เลือก Intel จริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะ ตัวเลือกแรกที่จะประกอบคอมนะคือ Intel i7
อืม
14700
อืม
แต่ว่าเปลี่ยนเพราะว่าด้วยความที่ i7 14700อ่ะมันเป็นซ็อกเก็ตเก่ามันเป็นซ็อกเก็ต1700ซึ่งซ็อกเก็ตนั้นน่ะIntel จะไม่ผลิตแล้วหลังจากนี้เขาจะผลิตเป็น 1851 เป็นซ็อกเก็ตตัวใหม่ของพวก Core Ultra ทั้งหลายก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากซื้อเมนบอร์ดบวก CPU ที่มันตกรุ่นแล้ว
อ่าอ๋อมัน
คือจริงๆมันถูกนะ
ตกรุ่นเลยเหรอ
ใช่ถือว่าตกรุ่นแล้วหลังจากนี้ก็จะเป็น1851หมดเลย
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าไม่เอาดีกว่าถึงแม้ว่ามันจะถูกหน่อยแต่ว่าเอาตัวที่น่าจะอยู่ยาวดีกว่าเผื่อเปลี่ยน CPU ก็จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเมนบอร์ดอะไรเงี้ย
อืมก็เป็นตัวนี้เลย
ก็เลยเลือกเป็นAM5 คือมันคู่กันเนาะ CPU กับเมนบอร์ด
อ๋อเหรอ
ใช่มันจะคู่กันเสมอ พอเราจะเลือกว่าจะต้องเป็นเมนบอร์ดที่เป็น AM5 เนี่ยเป็น socket AM5 ซึ่งน่าจะอยู่ยาวเพราะว่า AM5 เพิ่งมาได้ไม่นาน
อืมของใหม
อืม่ ใช่ก็เลยทีเนี้ยพอเลือกบอร์ดเป็น AM5 ใช่ไหม CPU อ่ะก็จะมีตัวเลือก ไม่เยอะ ก็คือมี 9,000 ซีรีส์ 7,000 ซีรีส์อะไรเงี้ยแต่ถ้าเอาเป็นตัวใหม่ใหม่แบบใหม่เลยก็คือ 9,000 ซีรีส์เป็นตัวล่าสุดของปีนี้
อ๋อก็คือตัวนี้แหละอืม
ซึ่ง 9700X อ่ะก็จะเป็น Ryzen 7 ตัวที่ ใช้คำว่าคุ้มค่าที่สุดละกัน มันจะอารมณ์เดียวกับ i7 14700 ของฝั่ง Intel แต่เนี่ยจะเป็นของฝั่ง AMD ราคาก็ คู่คี่กันมาเลย ประสิทธิภาพก็คู่คี่กันมาเพียงแต่ว่าอันนี้เป็นของฝั่ง AMD เฉย
แล้วทำไมต้องเลือก MAINBOARD อันนี้อ่ะ
ๆถ้าเป็น AM5 จะมีอยู่แค่ถ้าเป็นณปัจจุบันอ่ะมันจะมีอยู่แค่ ไม่กี่ ชิปเซ็ตที่รองรับ AM5 เนาะ มันจะมี X870 กับ B850 ซึ่ง X870 อ่ะจะเป็นตัวชิปเซ็ตแพงสุดสำหรับคนที่ต้องการ overclock แล้วก็จัดเต็ม กับระบบไฟอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่ว่าพี่เต็นไม่ได้กะจะ overclock อะไรเยอะแยะ
อืม
ดีไม่ดี CPU จะไม่ clock เลย
Overclock คืออะไรอ่ะ
Overclock คือการเร่งประสิทธิภาพของ อุปกรณ์บางชิ้นให้มันสูงกว่าที่ค่าตั้งต้นที่ออกมาจากโรงงานเนี่ยก็คือสุดท้ายก็เลยเลือกเป็น หาเป็นชิปเซ็ต B850 เพราะว่ามันเป็นตัวระดับกลางของsocket AM5
อืม
แล้วก็ด้วยความที่ Gigabyte เขาก็มีชื่อเสียงระดับหนึ่ง อันนี้เป็นซีรีส์ของ Aorus ด้วยนะ แล้วก็เป็นสีขาวด้วย เพราะว่าจะประกอบเป็นเคสขาว ซึ่งก็ทุกอย่างลงตัวหมด รวมถึงสเปคที่พี่เซนต้องการอ่ะก็คือครบทุกอย่างที่อยากได้
อืม
อืม
ก็เลยเลือกมาเป็นตัวนี้เพื่อคู่กับ CPU ตัวนี้
ใช่ ซึ่งสเปคของเมนบอร์ดที่พี่เต้นล็อกไว้อะที่อยากได้เลยนะ ก็คืออยากได้พอร์ตที่เป็น SSD M2 อ่ะอย่างน้อยๆ3ช่อง มันจะมี1คูณ M2 Gen 5 แล้วก็2คูณ M2 Gen 4 ก็คือเขามี3ช่อง
อ๋อ
แต่ช่องหนึ่งอ่ะรองรับเป็น PCIe 5 ก็คือมี3ช่องแหละ
ก็คือตัวนี้ครบตามที่พี่เรนต้องการเป๊ะๆเลย
ใช่แล้วก็มี wireless มี Wi-Fi 7 แล้วก็บลูทูธถ้าจำไม่ผิดเป็นเวอร์ชัน5.4 ก็คือของใหม่เลย
ของใหม่ล่าสุดเลย
แล้วก็มีอะไรอีกอันหนึ่งนะที่ปกติอ๋อเอออยากได้เป็น
ตัวนี้
PCIe 5 x16 อย่างน้อยๆ 1 ตัวสำหรับ ใส่การ์ดจอนี่ เพราะว่า NVIDIA ตัวใหม่อะ NVIDIA Series 5000อ่ะมันเป็นเขารองรับเป็น PCIe 5 แล้ว SSD ก็จริงๆแล้ว basic เลยไม่มีอะไร SSD ขอแค่เป็น1 TB แล้วก็ speed ได้ราคาดีจบ เพราะว่า SSD ถ้าเป็นเอาดูตรงรหัสเนาะมันจะมีรหัสตรงนี้ SN 850X ถ้าเป็นตัวเก่านิดนึงอ่ะมันจะชื่อ SN 770แต่ตัวนั้นอ่ะมันจะถูกกว่านิดเดียว แต่ว่า speed มันจะน้อยกว่านี้ แต่เนี้ย read อยู่ที่ 7,000 write อยู่ที่ 6,000 แต่ว่าแพงกว่าประมาณสัก 4-500 ก็เลยคิดว่าเอาตัวนี้ไปเลยจบๆแพงกว่า 4-500
อ๋อ เร็วกว่าด้วยใหม่กว่าด้วย
อันนี้ power supply power supply ก็ด้วยความที่อันนี้เป็นคอมที่ประกอบจะเป็น 5070 Ti เนาะคิดว่า 850 วัตต์น่าจะเพียงพอ เพราะว่าตอนแรกจริงๆจะประกอบเป็น 5080 ตอนนั้นก็เลือกเป็น 1000 วัตต์
อืม
จริงๆ 850 วัตต์นี่เผื่อแล้วด้วยนะ เพราะว่าจริงๆแล้ว CPU ของ AMD อ่ะไม่ได้กินไฟมากเหมือนของฝั่ง Intel
อันนี้มีประกันของ
เส้นติ
Ascenti ด้วย แล้วก็ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ
Corsair ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ผลิตอุปกรณ์หลายๆชิ้นที่น่าเชื่อถือทนทานอะไรเงี้ยราคาก็พอประมาณกลางๆแล้วกันใช้คำว่ากลางๆไม่แพงแต่อันนี้เป็นรุ่นเป็นซีรีส์ที่ไม่ได้แพงนะตัว E อ่ะ มันจะมี 850e กับ 850X ที่เล็งไว้ตอนแรกนะ ตัว 850X อ่ะก็คือจะเป็น 850 วัตต์เหมือนกันแต่ว่าเขาก็จะเป็นเหมือน tier อีก tier หนึ่งสูงขึ้นแพงขึ้น
อืม
วัสดุของเขาก็ใช้ดีขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อตัวนี้
แต่ส่วนตัวคิดว่า 850e ก็พอแล้ว
กำลังไฟพอ
ใช่ใช่พอ
ยี่ห้อก็ ใช้ได้ยี่ห้อดี
อืมใช่
น่าเชื่อถือ
อืมเป็น 80 Pro Plus ได้มาในงาน3,600 3,600หน้าเว็บขาย 4,090 บาท
เออได้มาถูกกว่าในหน้าเว็บอีกเนาะ
ในงาน Commart เขาลดราคาหลายชิ้นเลย อืมอันนี้ได้ถูกลงเขาลดให้ 400 จาก 4,090 หรือ 3,690 ถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม
อันนี้ RAM ก็จริงๆตอนแรกอะจดไปเป็น G-Skill ที่เป็น Expo เนาะเพื่อเอามาใช้กับ CPU มันจะคู่กันด้วยความที่ของหมดพอดีเลยตอนกำลังคุยกับพี่พนักงานที่แบบช่างประกอบ
ของที่อยากได้หมด
ใช่พี่เขาบอกว่าเออน้องครับของพี่ได้ทุกอย่างเลยอะยกเว้นแรมแรมของหมดแล้วทีนี้ก็เลยต้องหาตัวแทนแบบฉุกละหุกกระทันหัน ทีนี้ก็เลยเดินดูเลยเดินดูหน้างานเลยว่ามีแรมตัวไหนน่าสนใจบ้างอะไรเงี้ย
อืม
แต่อย่างน้อยๆต้องรองรับ Expo เนาะเพราะว่าซื้อมาใช้กับ CPU AMD ก็เลยเจอตัวนี้ซึ่งเขาก็ทำโปรอยู่ในงานพอดีเลยซึ่ง bus สูงกว่าที่จดไป bus เขาอยู่ที่7,200ขนาดอะ32แหละ bus แต่ bus อยู่ที่7,200แล้วก็หน้ากล่องเขาเขียนว่าเขารองรับทั้ง XMP ทั้ง Expo เลย ก็เลยคิดว่าเอาตัวนี้ก็ได้เพราะว่าเขาลดราคา1,000ด้วยในงานนะ ในหน้าเว็บตัวเนี้ย ขายอยู่ 3,990 แต่ว่าในงานเขาขายอยู่ 4,990 ก็เลยเออเอามาก็ได้เพราะว่าได้ bus ที่สูงขึ้น ตอนแรกจดไปอ่ะเป็น G Skill ตัวนั้นอ่ะ bus อยู่ที่ 6,400 แต่ว่านิดนึงคือนิดเดียวแหละคือเออมันเป็นสีดำ G Skill ตัวนั้นที่จดไปมันเป็นสีขาวเพราะว่าจะประกอบเครื่องขาว
อ๋อสีตัวนี้อาจจะไม่เข้าธีมแต่ว่า
เออ
ได้ของที่บัส
ประสิทธิภาพสูงกว่า
สูงประสิทธิภาพสูงกว่าราคาดีด้วยอ๋อ
นี่พัดลม
อันนี้เอาใส่ตรงไหนอ่ะต้องซื้อเพิ่มเหรอ
ใช่อันนี้พัดลมซื้อเพิ่มจะติดข้างหลังติดตรงเคสข้างหลังดูดลมออก
เดี๋ยวตอนประกอบนะคะ
ใช่ก็จะเห็น
ทุกคนก็คงใช่เห็นว่าเราเอาไปใส่เพิ่มตรงไหนจริงๆในเคสน่ะก็มีอยู่แล้วนะพัดลม
ของแบรนด์ Be Quiet นะ อืม
ดีไหมยี่ห้อนี้
ก็ เขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องความเงียบอะไรอย่างงี้
ตามชื่อยี่ห้อ
ใช่
ชื่อยี่ห้อคือเคลมสินค้าแล้ว ต่อไปอันนี้คืออะไร
อันนี้คือ CPU cooling เป็นชุดระบายความร้อนของ CPU เป็นแบบชุดน้ำปิด 3 ตอน 360 มิล จริงๆอ่ะตอนแรกจดไป 3 ตัวเนาะตัวไหนก็ได้ จะมี Corsair Nautilus 3 ตอนกับ Gigabyte Aorus ตัว Waterforce 2 3 ตอน ตัวนั้นก็สวยดีเหมือนกันนะ สีขาว แต่สุดท้ายอ่ะก็ตัดสินใจเอาตัวนี้แหละ เพราะว่า เออเขาลดราคาเยอะเหมือนกันนะ หน้าเว็บขายอยู่ที่ 6,490 บาท แต่ในงานอ่ะในงาน Commart ที่ได้มาเขาขายอยู่ที่ 5,490 บาท ลดไป1,000แล้วก็สีขาว แล้วก็คุณภาพมันดีกว่า Nautilus ประสิทธิภาพการระบายความร้อนวัสดุ ยางรองการเชื่อมต่อทั้ง3พัดลมอะไรเงี้ยปั๊มน้ำก็ดีกว่า ครับ
สีขาวเข้าธีมหลายๆอย่างดีกว่าก็เลยเลือกเป็นตัวนี้เลย
Nautilus อืมใช่จบจบ
ต่อไปเป็นเหมือนพระเอกของการซื้อของในงานนี้เลย
อืมใช่ใช่ใช่ไปเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลย จริงๆตอนแรกจะไปเป็นแบรนด์อื่นนะ Zotac Amp Extreme เป็นรุ่นนี้แหละนะ5070 Ti แต่ว่า หาทุกร้านแล้วไม่มีร้านไหนมีของเลย สุดท้ายก็เลยลองหาเป็น Gigabyte ตัว Gaming แต่ว่าตัว Gaming อ่ะมันถูกกว่า Aorus แค่ 2,000 ก็เลยโอเคก็เลยตัดสินใจว่าเอา Aorus ก็ได้ Gigabyte เขาก็จะมีรุ่นย่อย 5 ตัว แต่อันเนี้ยจะเป็นตัวท็อปสุด ของ Gigabyte เลย
แล้วก็ตัวเนี้ยมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งทุกคนเพราะว่า ตัวสินค้ามันไม่มีการซีลเลยนะ มันไม่มีสกอตเทปอะ ปกติของมันควรที่จะต้องมีพลาสติกซีลใช่ไหมแล้วก็มีสกอตเทปแปะหรือไม่ก็ถ้าไม่มีพลาสติกซีลก็มีสกอตเทปแปะ แต่ยังไม่มีเลยทุกคนมันเป็นกล่องเปลือยๆที่เราสามารถเปิดข้างในได้อะ
นั่นสิ
ฝั่งนี้ก็ไม่มีนะ
ขาวถูกต้องถูกต้องโอเคเป๊ะ
จะเป็นการ์ดจอนะครับ ตัวนี้นะฮะ
5070 Ti เอาละ
575070 Ti นะครับ
ครับ การ์ดจอมันทำไมไม่มีซีลอ่ะมันถูกเปิดแล้วเหรอ การ์ดจอมันไม่มีซีลแต่คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
เอาไม่แกะดูอีกฝั่ง
ไม่อยากมาแกะตรงนี้มันหนักมันหนัก
เออ แล้วก็มาเจอปัญหานิดหน่อยนะทุกคนว่าตัวกล่องการ์ดจอเนี่ยไม่มีการซีลอะไรเลยนะคะ ไม่มีสติกเกอร์หรือว่าสกอตเทปอะไรเลย
ไม่รู้ปกติไหม
โอ้ไม่รู้ปกติไหมเพิ่งมาเห็นเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่
เออก็งงว่า
ใช่ งง
การ์ดจอเขาทำกันอย่างนี้เหรอผลิตภัณฑ์เขาแบบบรรจุภัณฑ์กันอย่างนี้เหรอ <laughs> เอองง
อืมจริง งงเหมือนกัน
แล้วก็อย่างสุดท้ายที่เราไปซื้อในงานมันเป็นเซตประกอบนะทุกคนเราจะต้องซื้อของให้ครบเซตใช่ไหมซึ่งสิ่งนี้คืออะไรเอ่ย
ใช่ อันนี้คือเคส
นี่คือเคสยี่ห้อ NZXT อันนี้เป็นรุ่น
H6 Flow
H6 Pro ทำไมถึงเลือกเป็นรุ่นนี้คะ
เพราะว่าตัวนี้ น่าสนใจในหลายๆเรื่องอย่างเช่นตัวเนี้ยจะแต่งให้สวยก็ได้ โดยที่ประสิทธิภาพการระบายความร้อนยังดีมากๆอยู่คือปกติแล้วเคสอ่ะมันจะเป็นแบบมันจะแยกฝั่ง ก่อนหน้าตัวนี้นะ มันจะมีตัวที่เน้นระบายความร้อนไปเลย พวกนั้นก็จะไม่ค่อยสวย หรือถ้าเป็นทรงตู้ปลาไปเลย ก็
เน้นสวย
พวกนั้นใช่พวกนั้นก็จะสวยแต่ว่าระบายความร้อนไม่ดี พี่เต้นน่ะเน้นระบายความร้อนเป็นหลักเนาะอยากได้ตัวที่เน้นระบายความร้อนเป็นหลัก ซึ่งแคนดิเดตก่อนหน้าตัวเนี้ย มันจะมีอยู่2ตัวที่เล็งๆไว้ตอนแรกนะแล้วราคาไม่แพงมากอะนะ ก็คือ Corsair ตัว Flame 4000D เพิ่งออกเลยสำหรับเมื่อตอนนี้นะต้นปี 2025 เขาเพิ่งออกแล้ว แล้วลองหารีวิวจากต่างประเทศหลายๆที่อะ เหมือนจะรีวิวยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ออกมาแบบทรงกลางๆ การงานประกอบเขาเหมือนยังไม่ดีมากอะไรเงี้ยอีกตัวหนึ่งคือ Hyte Y40 นะตัวนั้นก็จริงๆก็น่าสนใจนะแต่ว่าสุดท้ายลองตัดสินใจประกอบกับความสวยกับ แบรนด์กับ สี กับการระบายความร้อนอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ตัดสินใจเอาตัวนี้ ตัวเนี้ยคนชมเยอะ งานประกอบเขาบอกว่าแข็งเคสก็ดีระบายความร้อนได้ดีอะไรเงี้ย
ก็เลยเลือกตัวนี้มา ตรงกล่องก็จะมีให้เห็นนะคะว่าหน้าตาข้างในอ่ะมันจะประมาณนี้นะ หน้าตายังไงเนี่ยนะ
แล้วก็ซื้อสีขาวมาเพราะว่าจะประกอบคอมขาว กระดาษเขาแข็งมากเลย
ไม่ มันจะ อ๋อมีอันนี้ให้ด้วย
อ๋อมีสายรัดมาให้ สายเชื่อมต่อทั้งหมด อ๋อ
ข้างในมีอะไร
ใบรับประกันปะ
อ่า อันนี้ด้วยนี่เพื่ออะไร
อะไรวะเนี่ย
สวยดีนะ
สติ๊กเกอร์ เออสวยดี คู่มืออะไรประมาณนี้มั้ง
นี่อะไรอ่ะ
คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของมันพร้อมเหมือนกัน นี่สายไฟ แต่เป็นสายหัวเลย ฐาน วาง ใหญ่มาก โคตรใหญ่ มันจะหล่น อ๋อแม่เหล็กเป็นแม่เหล็กคิดว่า
อืม
แข็งมาก เนี่ย
แกะยังไง อันจิ้วเดียว
อืมใช่1 TB แรม อุ๊ยไม่พัง
อืมแล้วทำไมมีสองอันน่ะ
อืม มาเป็นคู่232กิก
ปกติไหม
ปกติ
อ๋อต้องมาเป็นคู่
ใช่ แรมเล่นเกมใส่เป็นคู่ดีที่สุด
อืม
เร็วสุด ชิ้นนี้แหละซับซ้อนที่สุด
อืม ซับซ้อนเลยเหรอ
อืม
ในนี้มีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรมันบอบบางใช่ไหมเราไม่ควรพยุงมันมากใช่ไหม
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
ยกมาได้เหรออืม อ๋อ
อ๋อเสา Wi-Fi ใช่ไหม
อ๋อเหรอ
อืม Wi-Fi 7
อืม
คู่มืออาจจะได้ใช้
อืม
ในซาต้า ใช่ไหม คิดว่าไม่น่าได้ใช้
Connector อ๋อเขามีเขียนข้างหลังนี่ ไม่เขียน หลังจากแกะแล้วนะคะ ของก็เยอะแยะเต็มห้องแบบนี้เลยทุกคน ของต่างๆที่พวกเราเพิ่งแกะกันมานะคะ เต็ม เป็นไงบ้างคะกับของต่างๆที่พี่เต็นซื้อมาเยอะแยะมากมายเลย พอจะเป็นไอเดียให้กับใครๆบ้างไหมคะเผื่อว่าแบบใครอยากจะประกอบคอมเล่นเกมอะไรแบบนี้ก็แบบเอามาเป็นการบ้านได้ลอกได้หรือไปเปรียบเทียบได้เหมือนกันนะคะ โอเค แล้วคลิปหน้าต้องกับพี่เต็นก็จะทำการประกอบคอมนี้ให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นกำลังใจให้กับต้องและก็พี่เต้นหน่อยนะคะ จะประกอบคอมสำเร็จหรือเปล่ามันจะแบบเปิดติดหรือเปล่าเล่นเกมได้หรือเปล่านะคะ มาลุ้นกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย